สวัสดีครับ วิแคะแนวโน้มหุ้นประจำวันที่ 20 เดือน 10 2566 นะครับ โดยหุ้นที่เราจะมาดูกราฟก่อนเปิดตลาดกันก็จะมีหุ้น PTTEP CPALL AOT ADVANC HANA Delta CRC GULF BGRIM แล้วก็ PSP นะครับ ตามธรรมเนียมนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูหุ้นพวกนี้เรามาดูเซ็ตใหญ่ก่อนนะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ มาเริ่มต้นที่เซ็ตนะ อย่างที่บอกไปนะครับว่าเซ็ตเนี่ยเขายังเป็นแนวโน้มขาลงนะ เพราะฉะนั้นนะครับ จุดที่มีโอกาสรับแล้วเด้งจริงๆ คือบริเวณ 1,388 ย้ำกันทุกครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยถ้ามันเด้งเห็นไหมถ้ามันเด้งก็เหมือนกับว่ามันแบบเขาเรียกว่าอะไรมีแบบคนเข้ามาเก็งกำไรนิดๆอ่ะ เห็นปะครับเห็นไหมเนี่ยเมื่อวานเด้งใช่ไหม เมื่อวานเด้งเดี๋ยวผมเปิดภาพรายชั่วโมงให้ดูแล้วกัน เมื่อวานเด้งใช่ไหม นี่ เดี๋ยวต้องขยาย ซ่อนปึ๊บ เนี่ย เมื่อวานเด้งขึ้นไปถูกไหมครับ เด้งขึ้นไป แล้วเป็นไงครับ ไม่ให้โอกาสเลยนะเห็นปะ ไม่ให้โอกาสเลยนะเนี่ยเดี๋ยวผมต้องขยาย ขึ้นไปปุ๊บ เปิดมาตอนเช้าร่วงเลยคุณทำอะไรได้ไหม ทำอะไรไม่ได้นะครับทำอะไรไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้เลย นะ ถูกปะ เราก็จะติดหุ้น เห็นไหมครับ ถ้าเราซื้อเมื่อวานไม่ใช่ วันที่18อ่ะ หลายคนบอกเฮ้ยมัน ปิดบวกเนี่ยแหละครับตัวเห็นไหม เป็นไงโดนร่วงลงมานะครับ เด้งให้ดีใจ2วันใช่ไหมเนี่ย17 18เด้งให้ดีใจใช่ไหม19เอามาที่เดิมละ เนี่ย19มาที่เดิมวันนี้วันศุกร์ ถูกไหม วันนี้วันศุกร์อาจจะทำให้หลุดตัวนี้เลยก็ได้ ใช่ปะให้แบบว่า พอหลุดมาปุ๊บคุณเสพ ข่าววันเสาร์อาทิตย์ข่าวร้ายนะ ข่าวสงครามข่าวอะไรก็ว่ากันไปนะ พุ่ง วันจันทร์ร่วงต่อ นะครับวันจันทร์ร่วงต่อเป็นไปได้นะ เป็นไปได้นะครับ คือเขาไม่ซื้อหุ้นอยู่แล้วเพราะว่ารายใหญ่เขาไม่ซื้อหุ้นอยู่แล้วเขาทำอะไรก็ได้อะนะครับ เพราะฉะนั้นคือตลาดหุ้นลงเขาไม่ได้ ซีเรียสอยู่แล้วเพราะว่าเขาขายไปหมดแล้ว นะ แต่ก็จะมาแบบเฮ้ยเราต้องซื้อนั่นนู่นนี่ก็ว่ากันไปนะครับแต่คราวนี้เนี่ย ผมคิดเหตุผลออกแล้วว่าเฮ้ย ที่จะทำให้ตลาดหุ้นขึ้นได้นะหลังจากที่มันลงมาแตะแถวๆนี้นะ ก็คือเดือน อะไรเดือน11เดือน12ถูกไหม เดือน11เดือน12ตลาดหุ้นจะขึ้นได้เพราะอะไรเพราะ กองทุนมีเงินไปซื้อ LTF RMF หรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะอันนี้ไม่รู้นะ อาจจะเป็นเหตุผลนี้หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะคือลงมาปุ้งแล้วก็มันจะเด้งขึ้นไป นะครับ ลงมาปุ้งจะเด้งขึ้นไปเพราะว่าเฮ้ยอ๋อ มันมีเงินทุนกองทุนเข้าไปซื้อเนื่องจากว่าได้รับเงินจาก คนที่ซื้อประกัน ซื้อ LTF RMF มาแบบ มา เขาเรียกอะไรอะ มาซื้อนะทำให้ มีเงินก็เลยเข้าไปช้อนซื้อหุ้นที่เป็นเซ็ต50ตัวใหญ่ๆนั่นเองนะครับแต่ตอนนี้เขาก็ซื้ออย่างไม่มีนะ ไม่มีซื้อนะครับเนี่ยถ้าให้ดูเห็นไหม รายใหญ่หายหมดเลยนะครับเซ็ตตั้งแต่พันตรงนี้ เนี่ยหลุดตรงนี้ 1,540 หายหมดเลยนะ ตอนนี้จากจุดที่ เปลี่ยนแนวโน้มเนี่ยลงมาแล้ว120จุดนะครับ120จุด ถูกป่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถ้าแบบลงมาตรงนี้เนี่ย ก็จะเป็นประมาณ100เท่าไหร่ จาก580มา390 200เกือบ200จุดอะนะครับถ้าเกือบ200จุดแบบนี้ต้องเด้งนะครับต้องเด้ง ไม่เด้งก็ใจร้ายไป <laughs> ไม่เด้งก็ใจร้ายไปนะครับ โอเคเพราะฉะนั้นรอนะรอนะครับ รอก่อนนะโอเคเรามาเริ่มต้นกันที่ ตัวแรก PTTEP นะ PTTEP เมื่อวานใครที่ได้ดูคลิปก็บอกไปแล้วว่าให้ระวังบริเวณ174นะครับก็โดนขายนะไม่สามารถยืนได้นะครับไม่สามารถยืนได้ก็ ต้องขาย มีคนขายนะ มันก็ต้องขายแหละเพราะว่าลบไปตั้ง14จุดใช่ป่ะแต่ว่าเปลี่ยนแนวโน้มหรือยังยังไม่ได้เปลี่ยนแนวโน้มนะ ยังไม่ได้เปลี่ยนแนวโน้มนะครับก็ยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นเหมือนเดิมนะ สำหรับใครที่มีหุ้นนะก็ล็อกกำไรไว้ด้วยครับ เนี่ย168ถ้าหลุดก็ยอมนะ168หลุดก็ยอมนะ เอากำไรไว้หน่อย นะครับ ถัดมา CPO โอ้ CPO นี่ ถึงและถึง stop loss นะครับถึง stop loss แบบนี้ก็ต้องยอมนะ ถึง stop loss แบบนี้ต้องยอมนะครับเพราะว่าเราให้แผนว่าเฮ้ยเราวาง stop loss ไว้ที่ บริเวณ56เมื่อวานถึง56ต้องยอมแล้วนะครับ อ่ะยอมพอยอมแล้วเราจะรอที่ตรงไหนคราวนี้เราก็จะมารอเขาที่ตรงนี้ใหม่ อ่ะรอที่52 53ทำแผนให้ รอ52 53ถ้ารอแล้วเราซื้อใช่ไหม เราซื้อแล้วนะครับเราก็ stop loss ไว้ที่50 บาท จุดที่จะ TP คือ56แล้วก็60อ่ะ ประมาณนี้ นะครับนี่คือแผนใหม่ แผนนี้เรียบร้อยละ รับไม่อยู่ละเอาออกไป เนี่ยครับรับไม่อยู่ก็เอาออกไป ก็ประมาณเนี้ย นะ ประมาณนี้นะครับ นะ ลงมาเต็มดอกเลย หายหมดเลยนะครับรายใหญ่ โอเค รอนะครับสำหรับตัว CPO ใครที่ถืออยู่ก็ ถ้าคุณบอกว่าเฮ้ย ฉันสามารถถือได้แหละโอ้โหลบมาตั้งขนาดนี้แล้วฉันรอก็ได้เนี่ย52ถ้าถือมาตั้งแต่66 66ลงมา 52.75 เนี่ย คุณบอกว่าเฮ้ย 20% ฉันรับได้ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยก็ถือไปนะครับแต่ว่าถ้า อยาก จะเข้าเทรดนะถ้ายังไม่มีหุ้นนะครับถ้าไม่ได้ติดหุ้นก็รอดูแถว 52.75 นะ โอเคถัดมานะครับ AOT เป็นแนวโน้มขาลงนะครับเป็นแนวโน้มขาลงนะตัวนี้ทรงเหมือนเซตเลยนะครับเด้งขึ้นมาหลอกหน่อยนะครับวันนี้ก็จะลงต่อแล้วเนี่ยเห็นไหม พอเป็นขาลงนะครับเราก็รอนะ รอที่แนวรับนะครับ66เป็นแนวรับสำคัญ นะ66เป็นแนวรับสำคัญครั้งก่อนมาไม่ถึงนะหลอกว่าเอ้ยโอ้ยไม่ถึง66ลงมาที่ 66.50 ใช่ไหม แล้วเด้งขึ้นไป นะครับ ต้องมารอดูนะมารอดู 66 รับอยู่หรือเปล่า สำหรับ ตัว แนวรับถัดไปถ้า 66 รับไม่อยู่คือ ตรงนี้ ใกล้ไปไหม เอาใกล้ๆนี่แหละไม่ต้องไปไกลเดี๋ยวใจหวั่นไหวนะ65.5 เนี่ยโซนเนี้ย นะครับรอดูว่ารับอยู่หรือเปล่าถ้ารับอยู่ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะ ถัดมาตัว Advance ตัวนี้ Advance สวยนะครับ Advance สวยเป็นแนวโน้ม ขาขึ้นนะเป็นแนวโน้มขาขึ้นแนวรับ220 บาทแนวต้าน231นะ231 230 231เนี่ยถ้าขึ้นมาก็ขายก่อนก็ได้นะครับ ถัดมาฮาน่าฮาน่าเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะแต่ว่า ย่อลงมานะครับเราก็รอแถวๆว่า 54.75 หรือ 56.25 นะครับรอดูตรงนี้ รับอยู่หรือเปล่าถ้ารับอยู่ก็จะเด้งนะถ้ารับไม่อยู่ก็ จะเปลี่ยนแนวโน้มนะครับก็จะเปลี่ยนแนวโน้มนะรอดูนะ ถัดมาเดลต้าเป็นแนวโน้มขาลงแนวรับอยู่ที่75.50 บาทแนวต้าน86.25 บาท นะ86.25 บาทตอนนี้ก็รอนะครับทำอะไรไม่ได้ นะ CRC CRC เป็นแนวโน้มขาลงเห็นไหมครับ ตรงนี้ ภาพก็จะเป็นประมาณลักษณะประมาณนี้ แล้วก็อาจจะเด้งขึ้นแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ รอดูบริเวณ36บาท25 สตางค์นะ36.25 บาท รับอยู่หรือเปล่านะครับถ้ารับไม่อยู่ มีแนวรับอีกตรงไหนตรงนี้เลยนะ ไกลเลยนะ คราวนี้33บาท50 สตางค์เลยนะ ถ้าตรงนี้รับไม่อยู่นะครับ33.50 บาท เลยนะ ขอให้รับอยู่แล้วกันนะขอให้รับอยู่นะครับสำหรับตัว CRC นะ รอที่แนวรับอย่างเดียวนะครับจังหวะนี้ ถัดมาตัว กราฟนะครับกราฟมีแนวรับสำคัญบริเวณ43 บาทและลงมาทดสอบเนี่ยหลายครั้งละ1วัน2วัน3วัน4วัน5วัน5ครั้งละ5ครั้งละรับอยู่หรือเปล่า นักลงทุนบอกเฮ้ยอาจจะรับอยู่ก็ได้เนี่ยโหมันย่ำตรงนี้มานานแล้ว แต่ ไม่อยู่หรอก นะครับไม่อยู่หรอกเพราะว่ารายใหญ่ไม่มี แบบนี้มีโอกาสลงมาทดสอบที่39บาท นะครับมีโอกาสลงมาทดสอบที่39บาทนะสำหรับตัวกราฟเนาะแนวต้านอยู่ที่ไหนเดี๋ยวผม เลื่อนลงมาละแนวต้านคงไม่ถึงนั่นละแนวต้านอยู่แถวๆเนี้ย44 45ให้45บาทแล้วกัน ตัวเนี้ยแนวต้านนะครับ โอเคตัวถัดมา BGRIM แนวโน้มขาลงชัดเจนนะครับ ขาลงชัดเจน แนวรับ22บาท30สตางค์แนวต้าน27บาท75สตางค์นะตอนนี้ เราก็ได้แต่ภาวนานะครับ BGRIM เนี่ยได้แต่ภาวนานะ อย่าให้มันไปที่ราคา IPO นะ ให้ดูราคา IPO นะ <laughs> เนี่ย IPO 16บาทนะ เนี่ยแนวรับสำคัญที่ผมให้ไว้คือแนว22บาท30สตางค์คือแนวนี้เลย นะครับ ใกล้ IPO มากแล้วนะโอ้โห ใครจะไปเชื่อนะจากหุ้นที่มันเคย รุ่งโรจน์นะจากหุ้นที่มันเคยรุ่งโรจน์นะได้กำไร 200-300% นะ กลับมาโอ้โห ร่วงแบบนี้นะครับ อ่ะ ก็อย่างว่าแหละครับ นะมันมีขึ้นก็มีลงมีลงก็ต้องมีขึ้นถูกไหม มีลงก็ต้องมีขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ย กำลังใจนะครับสำคัญนะ <laughs> 22บาท30ขอให้รับอยู่ขอให้รับอยู่นะครับก็รอดู นะ สำหรับใครที่มีหุ้นอยู่ก็ถือไปสู้ๆไปนะครับ ถัดมา ตัว PSP นะตัวนี้ ไม่ค่อยได้เข้ามานะ ไม่ค่อยได้เข้ามานะครับแต่ว่าก็ โหดทีเดียวโหดทีเดียวตอนนี้หลุดราคา IPO เป็นที่เรียบร้อยนะครับหลุดราคา IPO เป็นที่เรียบร้อยใช่ไหม ไม่ใช่สิ คือหลุดราคาวันแรกแล้วกันหลุดราคาต่ำสุดของวันแรกนะครับแล้วก็หลุดราคาต่ำสุด ที่เคยทำมาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัว PSP นะครับ ถ้าใครมีหุ้นนะ ต้องพูดอย่างนี้เลยนะถ้าใครมีหุ้นนะครับ หลุด เอาผมอันนี้เอาออกเลย หลุด7บาท70อ่ะ หลุด7บาท80แล้วกัน อันนี้โลมันอยู่ที่7บาท85ใช่หลุด7บาท80หุ้นตัวนี้จะไม่กลับมาง่ายๆแล้วนะ ต้องบอกอย่างนี้นะครับ สำหรับตัว PSP ถ้าหลุด7บาท80เขาจะไม่กลับมาง่ายๆแล้วนะ เป็นเหมือน IPO ที่เข้าไม่นานทั่วไป คือ จะเปิดบวกปื๊ดในช่วงสัปดาห์แรก แล้วก็หายต่อมเลย แล้วคุณก็จะติดหุ้นเป็นเวลาประมาณสัก2 3 4 ปีอะไรเงี้ย แล้วแต่นะครับ ยาวเลย ซึ่งคุณจะไม่เห็นแบบราคา นั้นอีกนานอ่ะ นะครับ เดี๋ยวผมเอาให้ดูตัวนี้ก็ได้ อันนี้ อารมณ์ คือแบบเนี้ย เนี่ย เปิดมาใช่ไหม เปิดมาแล้วก็ ร่วงติดยาว นะครับ ก็ระวังเนาะ คือเราต้องมีจังหวะ ยอมด้วยนะ 7.80 บาทนะครับ สำหรับ PSP เนาะ ต้องยอมนะครับ โอเคนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนมากก็จะเป็นให้รอซะมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่ยากที่สุดนะครับ สิ่งที่ยากที่สุดไม่ใช่การซื้อไม่ใช่การขายนะครับ สิ่งที่ยากที่สุดคือการ รอนี่แหละนะครับ รอนี่แหละ ถ้าคุณเป็น full time trader ไม่ทำอะไรก็ไปหาหนังสือมาอ่านอะ เนาะ นะครับ คือรออะ เนาะ ไม่ใช่ว่าเฮ้ย มันลงมาเยอะแล้ว แต่ว่ามันยังไม่ถึงแนวรับ มันยังไม่ถึงแผนที่เราวางไว้ มันยังไม่ถึงราคาที่เราแบบคำนวณมาแล้วว่าเฮ้ย มัน คุ้มค่าที่จะเข้าซื้ออะไรเงี้ย เราก็ไม่ควรเข้านะครับ ถ้าดูตลอดเฝ้าตลอด รอตลอด อะไรเงี้ย ก็ มีโอกาสที่เราจะ มือลั่นนะมือลั่นแล้วก็ติดดอยไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ อย่าลืมทำแผนแล้วก็ ทำตามแผนด้วยนะครับ วันนี้คงประมาณนี้นะ ถ้าเพื่อนๆถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะ วันนี้สวัสดีครับ